ทาครีม ที่สั่งไปตอนนี้ก็เป็นลูกค้าประจำ เมื่อก่อนฝ้าเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้ก็เริ่มจางแล้ว ตอนนี้มาอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ตื่นเช้ามา หน้าก็จะเป็นเงาเงา ถ้าทาเซรั่มแล้วก็ครีมนะคะ ทาตื่นเช้ามาสุขภาพหน้าจะออกเป็นหน้ากระจกอะ เงาเงา อันนี้ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าแล้วนะคะทุกคน แค่จะดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง ได้อยู่ ตอนนี้เป็นลูกค้าประจำแล้วค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่สำหรับคนวัย 50 ฝ้าเยอะๆ แล้วก็ร่องรูขุมขนเมื่อก่อนเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยตาเขียวหน่อยนะ เมื่อคืนนอนไม่หลับ อดอาหาร อดอาหารตอนเย็นอะมันก็เลยกลายเป็นหิวข้าวนอนไม่หลับ แต่ก็ต้องทำให้ได้ เพราะอายุเยอะแล้วน้ำหนักเยอะไม่ไหวค่ะ ไขมันพอกตับ